สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโมแบตเตอรี่ ลำโพงบลูทูธ Mi Compact Speaker นะครับ ผมมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวขวานี่เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวซ้ายนี่คือ เวอร์ชั่นภาษาจีนนะครับ ตัวซ้ายนี่เสียงจะดีกว่านะครับ แต่หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ตัวขวานี่ก็เสียงก็พอได้นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่มัน ไม่ค่อยอึดแล้วนะครับ ผมก็เลยแงะดูข้างในนะครับ วิธีแงะของผมก็เอา ไขควงแบนนะครับ เอาค้อนตอกข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วก็งัดขึ้นมา สภาพ body มันก็เลยเละเทะแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เน้นความสวยงามอยู่แล้วนะครับ นี่คือสาย จากแบตเตอรี่นะครับ นี่ผมตัดออกมาแล้วนะครับ สายดำกับสายแดงนะครับ ตรงบอร์ดมันจะเขียนว่าแบตบวกแบตลบนะครับ สองสายนี้ผมก็จะเอาไปต่อกับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ นี่คือแบตเตอรี่ที่ผมเตรียมมาเปลี่ยนนะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ไซส์นี้ขนาดนี้นะครับ ความอึดสะใจแน่นอนครับ เดี๋ยวขอลอง test ก่อนนะครับว่าใช้ได้หรือไม่นะครับ
已开机。蓝牙已连接。
ใช้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมต่อสายไฟบวกลบนะครับ ให้ ยาวออกมาด้านนอกนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไปต่อกับขั้วแบตเตอรี่ด้านนอกนะครับ ต้องหยอดตะกั่วนิดนึงนะครับ เพื่อความหนาแน่นนะครับ สายจะได้ไม่หลุดง่าย ต่อไปก็ประกอบฝาเข้าที่เดิมนะครับ ผมจะเจาะรูด้วยความประณีตนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้เอา สายไฟลอดออกมานะครับ เจาะเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ผมใช้กาวแท่งนะครับ ช่วยประสาน body ให้มันหนาแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการ อุดรูรั่วต่างๆนะครับ ไม่ให้ลมมันออกมานะครับ เพราะว่าลำโพงแบบตู้ปิดแบบนี้นะครับ เรื่องรูรั่วนั้นสำคัญมากนะครับ ถ้ามันมีรูให้ลมออกนิดนึงนะครับ เสียงลำโพงก็จะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ สภาพเดิมๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็แปลงร่างเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมรับได้นะครับ ขอแค่ให้มันสามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับก็เอาสายที่เราต่อออกมานะครับ ติดเข้าไปกับแบตเตอรี่ที่เราเตรียมไว้นะครับ สายแดงต่อกับสายแดงนะครับ สายดำต่อกับสายดำนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาขี้เหร่กว่าเดิมขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ หลังจากต่อเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ใช้เทปดำนะครับ พันโดยรอบอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความหนาแน่น ทีนี้ลำโพงตัวโปรดของผมก็สามารถกลับมาใช้ได้ดีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ดูจบแล้วหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ